พ่อแม่เอ้ย10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวางมายามมังซะแล้วพี่น้อง เขาขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียว กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่มาฮอดแล้วเสียงแซวๆพ่อแม่พี่น้องเคยเอิ้นสั่ง มิตรไอ้มิตรต่างแดนแฟนไอ้แฟนต่างบ้านอดสายอยู่ดอกซอยเคียซะแล้วพี่น้อง สวัสดีครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาครับมื้อนี้ เอาครับ ถึงหมายแล้วถึงหมายแล้วพี่น้อง ครับ มื้อนี้ ผมเอาเจ้ากาแล้วก็พงศิริครับผม ออกมาไล่ครับผมพี่น้อง มาครับ คุณครับเซียนใหญ่ สายหมอบ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เมื่อนี้ผมต่อยสองตัวครับผมเอาตัวเดียว
วางเลย
เมื่อนี้กันบ่ได้ถึงสามแต้มผมนี่ให้สองตัวนั่นกันได้บ่ถึงนี่เศร้าน่ะ ผมสินวลนี่เศร้าลงน้ำพุ่นละ
ว่าคือวางให้เหยียบ
ย่างกลับพร้อม
แขวคือวางกันเนาะ
เหยียบแขวพร้อมย่างกลับพร้อม
เอา สัญญา
สัญญาครับผม
สัญญาเด้อพี่น้อง
ให้สองตัวเด้อกันสองตัวแพ้ตัวเดียวนั่น ยอมรับเลยผมอ่ะ
โอเคสัญญา
เออสัญญาเลย
เอาครับตามเบิ้งพี่น้อง
ให้ทั้งคุณสองตัวผมตัวเดียวนี่ละ
ครับ ผมขออย่าไปพักมันเนี่ยก่อนพี่น้องเด้อครับผม
ผมสองให้ทั้งคุณสองตัว
เอาครับ
ผมมีสุ่มอยู่ตัวเดียวนี่ละผมอ่ะ อย่าปากแห้งเลยปาก
เอาตัวแรกมา
อันนี้เศร้านี่นะครับผม
เอาครับผมนี่เศร้าเจ้ากาครับครูปรับเขา
เบิ้ง นี่เศร้าตัวเดียวนี่ละให้มาปากกาให้ผู้ใด
แข่งแต่กับปากกากับพ่อดอก
โอ้ยปากกาสู้บ่ได้มื้อนี้
ว่าสั้นหรือจะแข่งกับพงศิริ
สู้บ่ได้ปากกานั่นนะมื้อนี้
เอาครับตามเบิ้งพี่น้องม้วนๆละครับมื้อนี่
ผมไปสู้มันโดนเติมแล้วปากกาสู้บ่ได้หรอก
<laughs> ตามเบิ้งครับพี่น้องตามเบิ้ง
ยายผมบอกแห้งเลยเถอะปากกามันเฒ่าแล้ว
สัญญา
ปากกามันเฒ่าแล้วเพราะมื้อนี้ผมสิตอนนกตกปลาครับผมมื้อนี้
โอเคครับผม ขออนุญาตไปภาคพเนียดก่อนพี่น้องเพิ่นพามาตามตัวไม้ครับพี่น้อง
อันอ่างครับหลังคาแดงกัน
อ่างครับอยู่หลังคาแดง
อ่างกระล่มครับอ่างกระล่มผมเจอไว้แล้ว
เอาครับพี่น้องขออนุญาตก่อนครับ พางพเนียดก่อนครับผม พี่น้อง ใส่เจ้ากาขึ้นแป๊บเดียวครับมารวมเลยครับ นี่ครับนก เจ้ากาผมอยู่นี่ครับนกปลาไตมาไตมาเลยครับ เอาครับพี่น้อง เบิ้งครับ เอาครับ ชิดตุ่มแล้วครับผมชิดตุ่มแล้วพี่น้อง ชิดตุ่มแล้วครับ โดด โดด ชิดตุ่มแล้วครับ หืม กาคู่ นิดเดียวครับผมพี่น้อง เอาครับ เอาครับ ครับนิดเดียวครับพี่น้อง นี่ครับนิดเดียว เอาครับมองค้อนแล้ว มองค้อนแล้ว ผม มองค้อนแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้องโอ้ยผมถ่ายช็อตบ่ได้ครับฝนแตกตุ่มเลยวะนั่นครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จาน อัน เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอามาเบิ้งเนาะครับเนาะ จานอันเข่าข้างในครับผม5 นาทีครับผมเรียบร้อยเจ้ากาจัดแล้ว เศร้าเนี่ย จัดแล้วครับเจ้ากาจัดแล้ว เรียบร้อย อยู่ไกลครับแต่ว่าที่แรกอะเห็นเสียงมันคู่กัดกาดอยู่ครับ เอาครับเดี๋ยวไปเอาลงมาเบิ้งตัวตนเนาะพี่น้อง พี่น้อง
โอ้ยถึกหมอมันกันเนาะหมอมันนอนน่ะ
เป็นไง
ถึกหมอมันนอนนี่มื้อนี้ หยังใส่มาถึง5 นาทีแม่
อีหยังจะมาผ่ากันดินะ ไปเอาลงมาเบิ้ง
โอ้ย <laughs> โอ้ยหาที่แม่เต้นที่ผม
เอา ฮะเอาพี่น้องเอา
ยังไงล่ะฮะ
มาแบบไหน จากนาที
หาที่มั้ง
5 นาทีครับพี่น้อง
โอ้ยหมองมันนอนครับผมหมองมันนอน
ครับผมใส่แล้วผมก็ไปเอากล้องมา
อันย่างไปฮอดปุ่นผมสี่บอกหมองมาจังค่อยมาใส่
เนี่ยคุยอีกแล้วคุยอีกแล้วคุย
เออ กันบ่สี่หมองบ่ได้เลย
อีกแล้วคุยอีกแล้ว
เฮ้ย
เออ
จะบ่เต้นอยู่บ่นี่
เต้นตัว คุยอีกแล้วคุยอีกแล้ว ฮะพูดละพูดละพูดละ
ยบยบ
เอา ชิง
ยบ
พูดละพูดละ
โอ้ถึงแล้วครับ
เจ้ากาจัดแล้วครับพี่น้องคุณ
กาบ่นี่
ปากกาแล้ว
โอ้ย ไอ้ว่ามันบักแสน
ว้าว
บักกาบ่
ปากกา
เฮ้ย
เอาลงมาเบิ้งเอาลงมาเบิ้ง
กา ว่าบักแสนว่านั่นบักกาบ่
ปากกาแล้วเนาะ
โอ้กาเอ้ยกามึงจะลำหนาแต่ว่ามึงอ่ะ
เอาลงมาเบิ้งนี่
เดี๋ยว
เป็นไง
ลำหนาลำหนา มันบ่ได้ลูก ใบแดง ไล่ออกเลยไล่ออกเลยใบแดง
ไล่ออกว่าให้แข้งวะ
ไม่แข็งเลยไล่ออกเลย <laughs> ใบแดงครับผม ไล่ออกเลยผม
ไปเอาลงมาอยากอายมันบอกแข้งไร
เมื่อไหร่ได้ลำหนาลำหนา
ยกใบแดงให้เลยวะ
มันซาผู้รักษาประตูเด้งเลยวะ
โอ้ เอาลงมาเบิ่งครับ
เดี๋ยวขออนุญาตลงกัน
ครับ
เก็บไว้ทันหรอ
5 นาทีครับพี่น้อง <laughs> นานนานนะนานนะนานนะเอาแล้วสูตรใดเนาะมือเนี่ยปูละปูละปูละโอ้
โอ้ยหักมาเนี่ยตาเอ้ย เอ้า
ครับพี่น้อง
โอ้ไม่สาว10 เมตรมันตัวนี้แม่
12
จองหมอโอ้
เอาลงมาเบิ่ง แต่ว่าที่ว่าเฮาว่ามันขันริ้วที่แรกมันแม่นบ่ตัวนี้บ่วะ
โอ้
แต่ว่ามันบ่คู่ดิ
โอ้เหนียมคู่อยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าตัวนี้ มันพอแต่ขึ้นนกมันปากกาเหียกมามันบินใส่เลยแหม ตอนนั้นเฮาแล่นไปเอาไอ้กล้องมา
เฮ้ยหางสั่นน้องเมียจัง
ฮะ
น้องเมีย
แม่นบ่
หางสั่น
เอาแม่อีกแล้ว
โอ้ยพักที่สอตาดำมัน
เส
น้องเมียน้องเมียกาได้น้องเมียเหรอ
ผู้ใดวะ
โอ้ข่อยนะว่า
<laughs> ไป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 
หางสั่นเฮ้ย
อิหยัง
โอ้นัว
ว่าเสียนสอ
โอ้น้องเมีย
ฮะ
น้องเมีย
คือว่า
นับอยู่เหรอนับอยู่
นกแมงท่าน เอาเอาเอาอีกแล้วอีกแล้ว
กากา
ไล่ออกว่าดิ
ไล่ออกไล่ออก
ว่าให้ต่อว่าให้แข่งวะ
ว้ามึงสังเกต
ใส่
กรรมการเป่านกหวีดปี๊ด
ไล่ออก
ซาผู้รักษาประตูก่อนเลยมาถึงหาที่มึง ไล่ออกเลยใบแดง
ยอมไป
บ่
เนี่ย
เฮ้ย
คือว่าต่อให้ปากกาทั้งปากกาทั้งปากแสนทั้งปากหยังกัน
บ่ต่อยก่อนเลยนี่ เออผมต่อยก่อนสองตัว
กันยังว่าเอาปากกาออกมากันยังว่าเนาะ
เป้า ก่อนไล่ใบแดงออกแล้ว
ตี
เออไล่ใบแดงแล้วบ่เอาแล้วเอาตัวเดียวเลยละไล่ตัวใบแดง
เอาพี่น้องหมานแล้วครับ 5 นาที
ผมโดนใบแดงแล้วมันยังไม่ได้แล้วตอนนี้โดนใบแดง ว่าใบแดงกับใบเขียวก็ได้เตือนไว้ก่อนมึง
ไป
เตือน
เตือนเราวันละห้ามมาดิ
เออเตือน บ่มันชาผู้ราชาประตูได้บางหัน ไอ้เศร้าคนนี้ขันไม่แอะอีเนี่ย
หมุนๆครับพี่น้อง
พี่ มันเป็นเหรอจาน
คือว่าขัน
คือดำๆมัน
บ่แม่น ค้อนกีดีอยู่เนาะ ครับนี่เศร้าครับพี่น้อง เพิ่นว่านกอ่างอยู่นี่ครับ เพิ่นว่านกอ่างอยู่นี่
ผมฟังดีอยู่
กำลังสิแซมพะเนียดครับพี่น้อง เอากาไปใส่จังดา
ไปถึงมองนอน
ฮะ
นอนพร้อม
ฮะ
ถึงมองนอน
ไผว่า
หมอนอนเลย โอ้พวกกินมักกันนี่มาบ่ปากแดงๆมา มาอีกแล้วครับผมใส่ห้าไป
<laughs> ใจห้าสวัสดีเด้อครับพี่น้อง
บ่ได้เด้อผมให้ใบแดงก็ได้ว่าหันได้ลำหนาเราลำหนาทราบผู้รักษา
ฮะ
ลำหนา
ลำหนังเลยคือวางนั้น
ลำหนาตัวให้ใบแดงว่าหัน โอ้ชาติผู้รักษาประตูได้บ่หัน
เสียดายไหม เรียนเอาโทรศัพท์ไปเดี๋ยว
ลูกจีกฝากเลย
เอาเดียวเลย สิว่าเป็นบักไหน
เอายก
สิว่าเป็นบักไหน
ผมปล่อยยัน
จังสี่เลย
โอ้ยเป็นนี่ต้อง
เป็นจังสี่เลย
ปลดออก ปลดออกเป็นนี่เป็นงัดอยู่
สู้สิของ ตรงนี้ก็หู
กี่บาทบ้าง
ฮะ ได้ว่าเอ้ย
จับเพิ่งดัก แม่
เฮ้ย
ปล่อยเลย
โอ้ยแม่งได้หูอังลางแล้วเนาะ
แม่สวดตาตำ
ดีหูอังลาง
แม่ด่าก็ให้แม่
พี่น้องหมานแล้วครับหมานแล
มันอยู่แต่ว่าเป็น
้วเอ้า
มันตรงแม่
<laughs> หมานนกแม่แล้วเนาะแม่นวะ
เออ
ฮะ
เบิ่งแล้วบ่พลาดหางกันสั่นสอตาก็ให้ดากก็เกียบอีก
ดี
สามอย่างให้พร้อมกันเลยขากันแดง
เป็นไงที่ไหนยอมบ่
บ่
เอาครับพี่น้อง
เฮ้ย ตามนี้สิวะบ่ได้ปลดลูกบิดว่าหันไปเตือนนะครับใบแดง
เสียเอาขึ้นต่อบ่
ให้ขึ้น แต่ว่า
<laughs>
ให้ใบแดงเขาตรง มันลำหนามันซาผู้รักษาประตูว่างั้น
ซาดเลยบ่
เออซาผู้รักษาประตูเรา กรรมการมาเห็น
เออ
เออบัดนี้พอดีทั้งนี้กรรมการสำรองนี่เห็น
อืม
มันก็ว่าบ่ได้เปิดไอ้อิหยังก็ ไอ้อิหยังก็กรรมการเป่าเพื่อ มันเปิดเดี๋ยวเปิดก่อน
เลียน เลียนกับเส้นไส้เลยวันนี้
เออพุ่นแล้ว เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวจะโดดนักอยู่
เอาครับมาแล้วครับแต้มหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวตามต่อเด้อครับ
เออ หัวกี่ดีเหรอมึงอ่ะโอ้คนมันกินหัวกี่ดีแล้วเนาะมึงเนาะ
เอ้ยมันคู่ดูมันคู่บ่
ล่ำหนาเลยนะมึงเอ้า
คู่บ่
ลืมให้เบิ่งเอ้า
ลืมให้
นี่
เอา
เอ้าปีปีปี ปียันดักเขียวลืมให้เบิ่งที่แรกเอ้า
คู่บ่ ลืมให้เบิ่งกันที่แรก เอาครับพี่น้อง
มาแล้วครับแต้มแรกครับแต้มแรก
มาแล้วครับแต้มแรกครับผมตามต่อเงี้ยวๆครับพี่น้องมื้อนี้ ผมกำลังสิแซมพะเนียดครับ <laughs> เอาครับตามต่อพี่น้อง
พูดกัน
ครับไม้สองครับพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ครับเจ้ากาอยู่นี่ครับพี่น้อง
เอาแล้ว
กาอยู่ข้างต้นนี่ครับ
เอาแล้ว
จันอันบอกว่ามาตามนกอ้างครับ
อ่างบัว
อ่างโบนี่เศร้าอยู่นี่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับผมนั่งอยู่ไกล
อ่างบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้
ถ้างั้นมันออกมากับเซ็ตบอกเศร้าแล้ว
อ่าง มันก็อยู่โซนนี่แหละ
ครับสวนครับผมสภาพไม้ก็เป็นสวนครับพี่น้อง
อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว
มีนกเขามาไก่กาแล้วครับตัวหนึ่งไก่กาแล้วตัวหนึ่งครับ เมื่อกี้เนี่ย
ไปข้ามไปฮอดเกาะสายไฟก็เฮ็ด
บิ นออกมาตอนโซนเนี่ยครับ เบิ้งตามเบิ้งพี่น้องสิเขาร่วมบ่ครับ
ข้ามมาเกาะ
ให้อาจารย์วิเคราะห์ไหม
วิเคราะห์แล้วคือว่ามันมาคู่อยู่นี่แล้วมันบินไปอยู่ฝั่งตรงข้ามตุ่ม บินข้ามมาเกาะสายไฟก็คือว่านั่นนกที่เขาเหยียบ เอ้เขาเหยียบบ่รอด
โอ้ยข้างเราเหยียบนี่น้ำหางเป็นสองเลยทีเนี่ย
ฮะ
น้ำหางเป็นสองแต้มนี่
ใบแดงแล้วใบแดงให้ใบแดงไปว่างั้น
โอ้โหยกเลิกก่อนเถอะ
ใบแดงใบแดงแล้วใบแดงให้ใบแดง
เบิ่ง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 มันลงปีก ปากกามันลงปีก เห็นบ่ดากขาวผาวาอยู่
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว
เออนั่นน่ะ
รอตั้งแต่ว่านกขามฝั่งกันเอง
เรารอเบิ่งเนาะว่าสิขามบ่
เพราะว่ามันบินมาจากฝั่งพุ่นก็เลยนกมันจะอยู่ฝั่งพุ่นก็ต้องขามฝั่งเจ้าของ
ครับ ครับบ่ค่อยได้ออกครับผมกับจารย์อันก็โอ้บ่ว่างตรงกันจักเที่ย มื้อนี้
เอาเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว เอาเฮ็ดแล้ววันนี้
กาอ้อยกาอ้อย
ขาม บ่ขาม
เอาครับ
ขามนี่ป้อนใช่เลย
ฟ้อนใส่ฟ้อนใส่อีกแล้ว
กันขาม ป้อนพี่แล้ว แต่เช้าเนี่ย โอ้ยังขันอยู่ขันอยู่แต่ว่าแห่งนกมันไม่รวมอยู่ ใหญ่มองยังไงขันนี่มันตื่นใจไฟใจเฝ้า มันตื่นอันนั้นตื่นโคมไฟ
ตื่นโคมไฟพี่น้อง
นั่นเห็นมั้ยจุกลิ้น นั่นเห็นแล้วมัน
เห็นแล้ว
ตื่นโคมไฟว่านกมัน ขึ้นโคมไฟไปได้ไปได้ดีข้างๆข้างรถเห็นโคมไฟไปได้
เอาพี่น้องตามเบิ้งจะข้าวก้อนไม้นี่เนาะครับเนาะ
โอ้ตกใจหมด
ครับตามเบิ้งจะข้าวครับ
ตัวนกเขาใหญ่ครับลุง
แบบไหน
ผมเห็นเสริมไว้ประกอบร่างไว้ก่อนเพราะว่าต่อไปมันจะเจอคลองน้ำอยู่
เเอาไว้นี่เศร้าใส่
เจ้านี่ของมุมนี่
มุมขันไป
เพราะนั้นขันอยู่
ครับนี่เศร้าอยู่มุมเนี่ยครับพี่น้อง
อันนี้เศร้าพวกนี้แต่ได้กินที่เอาไปเป็นเงี้ยปลาแล้ว
แต่ว่ากัน เจ้ากาผมไว้นี่ครับผม
ที่เศร้าเป็นที่แตกวันนี้สิเอาลูกเป็นเงี้ยปลาแล้วมันนี่เด้อ
เดี๋ยวไล่เบิ่งก่อนพี่น้อง ไล่เบิ่งก่อนครับว่านกมีบ่ นกสิออกบ่
โอ้ยเสียอันใดอันตีลอกแบบนี้บ่ฟูก็บอกผมเลยเด้อ
ครับ
อันผมได้มาตีบ่นั้นเปลี่ยนอยู่เนี่ย อยากได้น้ำเขาซื้อดอกตีว่าเป็น อยากได้น้ำเขาซื้อตีว่าเปลี่ยน เอฟซีอะไรตีเป็นก็บอกผมเลยเด้อกันปั๊มนวง ได้ตามกระแสซื้อดอกนี่ คือกันกับเลี้ยงนกกันละ
เนี่ย ว่าหากินกันน่ะ
โว้ยนกก็ฮัก
เต
แต่ว่าอันนี้มันตามกระแสเขานี่ละเห็นเขาได้ก็อยากได้น้ำเขา
เต
ซื้อมาแพงๆก็ ตีว่ามันเปลี่ยนอยู่
เอาครับลองเบิ่งพี่น้องรอเบิ่งครับเข่าวะ
อันนี้ที่ท่านใดอันนั้นการปรับนวงแบบใดนั่นบอกผมหน่อยเด้ออันปรับนวงแบบใดมันตีไกลตีใกล้เนี่ย โอ้ยผมก็บ่เปลี่ยนดอกอันต่อใช้ซอกหน้าก็ยัง
ครับตามเบิ่งครับไม้ที่สองครับไม้เมื่อกี้นี่ บินวนไปวนมาครับพี่น้อง วนไปวนมาบ่เข่าก็เลยย่านมันสวยก็เลยพากันย้ายมาครับ
ต่อใช้ซอกหน้านี่มันก็จังได๋ FC ท่านใดก็บอกกันเด้อนี่
นำไปแล้วหนึ่งแต้มแมันบ่หรือบ่เอา
หนึ่งแต้มโอ้ยให้นับไปก่อนเลย
<laughs> บางนี้เศร้าคือบ่กัน
มื้อนี้ มันขาน
<laughs>
มื้อนี้หาแนวกินแนวอื่นแล้วบัดนี้
มันขานเนินวะ เอาพี่น้องตามเบิ่งครับ
มันค้าน
เป็นไงสิมีนกร่วมบ่ขันแล้ว โอ้แดดแห้ง
มันบ่จวดของบ่จวดจวดแต่อยู่บ้านเดี๋ยวจะต้มเป็นเงี้ยป่ามื้อนี้ล่ะ
บัดมื้อคืนนี่คือจะดีแท้
ประกอบบ่
ฮะ
ประกอบแล้วนี่
ประกอบแล้วบ่
เดี๋ยวก่อข้างมันโยนลงน้ำนี่มื้อนี้ ประกอบแล้วเอ้า มันอยู่หันมันขันบ่
เอาตามเบิ่งพี่น้อง
ปึ๊บเอ้าบ่ได้วะ
อาจารย์ปะ
เดี๋ยวฟ้าว
เงียบเบิดแล้วล่ะนกเฮานกป่าบ่ออกดอก
ปักจุดปัก เส้นทาง
ไปปะ มันสวย อีกจักไม้ก็ ตัวเฮา
เดี๋ยวไปหาปลาช่วยกินเบิ่งหมออยู่ก่อน
เอาครับ
นี่แน่ เดี๋ยววะ
ไปเอานกลงวะพี่น้องไปเอานกลงก่อนครับ ขันไหนนี่ก็
ปาด
เงียบไปแล้วล่ะครับ
พี่ ก็เส้นทางเลยวะ จาน
เดี๋ยวพากลับไปทางเก่าก็ได้ดอกบ่ยากดอก
เดี๋ยว ตอนนี้เขาอยู่สิวะ ปาดเดี๋ยว5 นาที เอ้าบ่ไก่ดีวะ นี่หมออยู่
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเอานกลงก่อนครับ คุณครับเจ้ากาอยู่ทั้งปุ่น มีเศร้าก็อยู่ทั้งพูนครับผม
อ๋อมันหมายความว่าไงหมออยู่นี่ นี่ไหมเอาเบิ่งมือ
ครับ
ผู้เบิ่งเป็น หักกันเลยมั้ง กิน
ไปเฮา ตามต่อ
เรื่อย เหียมัน
เจอะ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 เออล่ะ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  หาวอีหยัง
มันออก
ฮะ
หาวไว้กันแล้วนกว่าขัน
ฮะ เอ้า
อีเด้หาวยังหาวจะได้ย่างได้บ่นี่ป้อนใส่เลย เด้อนั่งเด้อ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  เด้อเด้อเด้อ
อ้าวดีเดียว
มันนี่มันสิได้ที่ยังไงเลยมัน น้ำแข็งก็สิละลายไปแล้วล่ะ เดี๋ยวไปตกไปได้กันที่
เอาพี่น้องไปพี่น้อง
มาบ่ได้ซีเรียสมา
เอาคันลงเลยครับ
เด้
คัน ลง
อยู่ตัว
เดี๋ยวเอาลงไป
ไอ้เอ๋มันก็อยู่
เดี๋ยว
ลงไปไปเรื่อย มันคันอ่อนอยู่ มันบ่ได้ เอาไกล
ดูสี
ไกลไป
ไปพี่น้องที่นี่ ตามไปเบิ้งอีกจัก
มันกรอบๆไปดิ
นั่นเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่อนแห้งว่ะ
ว่าสิหมานอีกบ่ โอ้นกเขามันห่อนวะเศร้าหับหับเลยวะ
ไหนจะมีชื่อ
ไปพี่น้อง ตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานอีกจักแต้มบ่ กับจานอันสายหมอบ
เด้อนั่งเด้อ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 
เอ้ย ของหักเอ้ย น้องครับผม ตอนนี้ก็ เวลาก็เที่ยงเนาะครับเนาะ ก็เอานกมาพักละพี่น้อง ครับเฉลยเจ้ากา หนึ่งแต้มครับผมตั้งมื้อเช้านี่แหละครับ ได้เหรียญมาสามไม้ครับผมพี่น้องเหรียญมาสามค้อนเนาะจานเนาะ เออสามค้อนครับ
ย่างไว้ครับ
พุ่น บัดนี้ก็สิหาแนว กินแรงแล้วครับพี่น้อง
ปิ้งครับ
แนวปิ้งแนวกินแรงครับ
เดี๋ยว แป๊บนึงครับผม
ครับ เอานกลุงมาพักครับผม ก็พงศิริก็ขึ้นไม้เดียว ครับมีเศร้าขึ้นสามไม้สี่ไม้ว่าขันจักแอะ
ปิ้งมันมื้อนี้ละ
<laughs> กับเจ้ากาพักก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวแดดลมตกจักหน่อยจังค่อยจิ
แดดอยู่
ต่ออีก เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ จังใดพี่น้องก็มากินข้าวนำกันเด้อครับที่นี่ มากินข้าวนำกันครับการตามคือกินข้าวปลาล่ะครับผมกำลังหาผ้าข้าว นะครับเนาะ จังใดก็ฝากติดตาม EP ที่2ครับพี่น้องหมานมาแล้ว1แต้มครับ
ปลาก็ได้1แต้ม
กาได้1แต้มครับผม
ปลาก็
ปลาก็ได้1แต้ม
แต้ม
เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าเบิ่งได้คนยางไงแท้พี่น้องเอ้ย สมคำคุยบ่ เอาครับจังไดฝากติดตาม EP ที่2เด้อครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาซอง Jassada Sangdee ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้ำแน่ครับเฮ็ดคลิปดีๆ ว่างกันครับ จานอันกับเข่ากาคือกันล่ะมื้อนี้แต่ว่าขันอยากมาซื่อ เดี๋ยวเพิ่นสิได้นอนเวลาใดเนาะครับเนาะ